ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็มีพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตค่ะก็ไปแห่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วกว่า 5,000 คน ขณะที่ทางคลังจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้มีการสำรวจให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ได้เข้าถึงเรื่องของสวัสดิการแล้วก็การบริการของทางภาครัฐให้ได้อย่างทั่วถึงค่ะ นางนฤมลศรีสัจจังคลังจังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการเปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่กระทรวงการคลังได้เปิดรับลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาพบว่าในส่วนของจังหวัดภูเก็ตขณะนี้เองมีผู้ลงทะเบียนแล้วจำนวน 5,210 คนด้วยกันโดยหน่วยรับลงทะเบียนนะคะมีพี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนมากที่สุดค่ะก็คือที่ธนาคารกรุงไทยอยู่ที่ 2,168 คนรองลงมานะคะก็คือธกส.ค่ะอยู่ที่ 1,278 คนและสุดท้ายค่ะในลำดับที่ 3 นะคะก็คือธนาคารออมสินค่ะอยู่ที่ 1,246 คนด้วยกันค่ะ
ข้อมูลที่กล่าวไปนี้นะคะ คือวันที่ 7 กันยายน 2565 ค่ะ คือจากผู้ที่มีคุณสมบัติทั้งหมด 30,000 กว่าคน และจากการสำรวจพบว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พบว่าจำนวนประชาชนที่มีคุณสมบัติลดลงเหลือเพียง 20,000 กว่าคน เนื่องจากบางคนอาจจะมีงานทำแล้ว ซึ่งนอกจากนี้นะคะ คลังจังหวัดภูเก็ตยังได้ร่วมกับพม.ภูเก็ตสำรวจกลุ่มคนเปราะบางผู้ป่วยติดเตียง เพื่อรับการช่วยเหลือและเข้าถึงการบริการของภาครัฐอย่างทั่วถึงค่ะ
ทั้งนี้ค่ะประชาชนสามารถที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ผ่านหน่วยรับลงทะเบียนในพื้นที่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองภูเก็ตกระทู้ถลางค่ะหรือว่าจะเป็นที่สำนักงานคลังจังหวัดธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินรวมไปถึงธนาคารธกส.ทุกสาขาด้วยหรือจะสามารถลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th นะคะตั้งแต่บัดนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นี้ค่ะ